อ๋อมแอมเกมช็อปสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา สอน ในส่วนของการ โหลด Freeshop นะครับ ซึ่งตอนนี้ Freeshop ของทางร้านนะครับ เราจะมี สามารถให้โหลดนะครับ เกมของเครื่อง Play 1นะครับกับ PSP นะครับ 2 ตัวเราอัพเข้าเซิร์ฟเวอร์ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือเราต่อเน็ตให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน DNS เครื่องนะครับ ตามคู่มือเบื้องต้นที่ทางร้านให้ไปนะครับ หลังจากต่อเน็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็วิธีการก็เริ่มจากการเข้า Freeshop นะครับ ตัวนี้เหมือนเข้าไปโหลดเกมสวิต นะครับ อันเดียวกันเลย โอเค นะครับ ก็เข้ามาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของทางร้านนะครับ จะเห็นว่ามันจะมี โฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น PS1 กับ PSP นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะ สาธิตการโหลดเกม PSP เข้ามาในเครื่องให้ก่อนนะครับ โอเค เข้ามาที่ PSP นะครับ จะเห็นรายชื่อเกม เยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราเลื่อน นะครับ ก็กด ZL กับ ZR นะครับ เพื่อเลื่อนหน้าให้มันเร็วขึ้นนะครับ ขึ้นลง จะเห็นว่าเกมจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มโหลดสักเกมหนึ่งแล้วกัน เอาเป็น GTA นะครับ Chinatown นะครับ เดี๋ยวผมจะกดโหลดนะครับ เลือกมาที่ตัวเกมนะครับ กด L นะครับ กดปุ่มตัว L นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กด L เพื่อ Copy นะครับ กด ทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว back ออกมากด B นะครับ ถอยออกมาแล้วก็เลื่อนมาที่ SDMC นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลที่เราจะจับวางลงในเมมนะครับ ผมก๊อปไปในโฟลเดอร์ชื่อ ROM นะครับ แล้วก็ PSP นะครับ กด R นะครับ เสร็จแล้ว ไฟล์เกมมันก็จะดาวน์โหลดลงมาในเครื่องนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับ แป๊บเดียวครับไม่นาน อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จเนี่ย เดี๋ยว หน้าจอมันจะ refresh กลับมาที่เมนูของ ตัว Freeshop นะครับ อ่ะโหลดเสร็จแล้ว อ่ะทีนี้เราจะเข้าไปเล่นเกมที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดมานะครับGTA นะครับ Chinatown นะกด Home ออกมานะครับ ปิดโปรแกรม อ่ะปิดโปรแกรม